สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆมาทำยำปลากระป๋อง ใครที่คิดเมนูไม่ออกไม่รู้จะกินอะไร ดูเมนูนี้เลยนะคะ เราจะมาเก็บพริกขี้หนูที่ป้าอ้วนปลูกเอง และที่สำคัญปลอดสารพิษนะคะ นำไปยำปลากระป๋องค่ะ เผอิญว่าตะไคร้เนี่ยได้ขุดมาไว้ข้างบ้านนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปเก็บให้ดูนะคะ แล้วก็จะนำตะไคร้และก็พริกขี้หนูของเรามาล้างให้สะอาดค่ะ เพื่อป้องกันเศษหินดินทรายที่ติดมากับพริกและก็ตะไคร้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำตะไคร้ของเรามาหั่นเป็นแว่นบางๆตะไคร้มีส่วนช่วยให้ปลากระป๋องของเราไม่เหม็นคาว หรือว่าถ้าเหม็นคาวก็อาจจะตัดความคาวลงได้บ้างค่ะ หั่นเสร็จแล้วใส่จานพักไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเด็ดพริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูของป้าอ้วนไม่ได้บุบนะคะทุกคน เนื่องจากว่าลูกสาวกินไม่เผ็ดนะคะ ยังอยู่อนุบาลอยู่เลย ถ้าใครต้องการความจี๊ดจ๊าดนะ ก็สามารถบุบพริกได้นะคะ ก็จะเกิดความเผ็ดแล้วก็ความหอม ส่วนความเผ็ดก็จะไปตัดความคาวของปลากระป๋องลงได้ค่ะ เสร็จแล้วนำมาพักใส่จานแล้วแกะปลากระป๋องเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้กับปลากระป๋องยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นปลากระป๋องไม่ได้ปรุงเครื่องเนาะ ก็จะมีขายตามห้างสรรพสินค้า ร้านค้าทั่วไปนะคะ ได้ทุกยี่ห้อเลยค่ะ พอแกะแล้วเราก็จะนำปลากระป๋องของเราเทลงใส่ในถ้วย เพื่อที่จะทำการคลุกเครื่องปรุง ผสมเครื่องปรุงให้ได้รสชาติ ก่อนที่เราจะนำไป ใส่จานสวยๆเสิร์ฟนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะหั่นมะนาวนะคะ มะนาวบ้านป้าอ้วน ได้เก็บมาหลายวัน นึกๆเสียดายก็เลยใช้นะคะ ที่จริงป้าอ้วนแนะนำให้ใช้ มะนาวเปลือกสีเขียวๆแล้วก็เด็ดใหม่ๆนะคะ จะเกิดความหอมให้กับยำปลากระป๋องของเราค่ะ เติมน้ำปลาค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบความนัวก็ใส่ผงชูรสได้นะคะ ป้าอ้วนชิมก่อนนะคะ อืม รสชาติเผ็ดเปรี้ยว สามรสกำลังดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมตะไคร้ แล้วก็ หอมแดง พริกขี้หนูค่ะ พอเสร็จแล้วใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ อ๋อ ลืมบอกไปให้เพื่อนๆแบ่งพริก แล้วก็ตะไคร้ไว้โรยหน้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดความสวยงามค่ะ พอเสร็จแล้วจะรออะไรคะ กินกันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปของป้าอ้วนก่อนใครค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ